นมัสการครับ ปกติผมจะ หลงแล้วรู้ช้าแต่คิดว่ามีครั้งหนึ่งที่รู้โดยอัตโนมัติคือ ได้ยินเสียงที่ไม่ชอบแล้ว จิตหนึ่งจะไปโมโห
อืม
ทันทีเลยนะฮะ
อืม
แล้วจิตนั้นก็ดับทันทีมีอีกจิตหนึ่งไปเห็นจิตที่เมื่อกี้นี้ที่โมโหทันทีมันคลิกคลิกคลิกทันที
นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นอย่างนั้นนะถูกแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ก็คือโลภว่าทำยังไงถึงจะได้
ให้รู้ว่าโลภไง
อย่าง
นะรู้ปัจจุบันไปไม่มีอย่างอื่นหรอก สติจะเกิดเร็วหรือช้าอยู่ที่จิตจำสภาวะได้แม่นไหม จิตจำสภาวะได้แม่นนะถ้ามันเห็นสภาวะนั้นบ่อยอย่างเราเป็นคนขี้โกรธนะ ความโกรธเกิดบ่อยเนี่ยเราคอยสังเกตโกรธแล้วรู้โกรธแล้วรู้ต่อไปโกรธปุ๊บรู้ปั๊บเลยรู้เองนะเป็นช็อตช็อตช็อตอย่างนั้นแหละ นะหัดดูสภาวะไป
ครับผมนมัสการครับ
ไม่มีใครช่วยสติ ให้เกิดได้นะไม่มีใครมาช่วยเราให้ทำสติให้เกิดได้ เราต้องหัดรู้สภาวะเอา ที่เขาเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างนั้น กายเวทนาจิตธรรม คือรู้กายรู้เวทนา รู้จิตรู้สภาวะธรรมรูปนามบ่อยๆรู้บ่อยๆแล้วสติเกิดเอง นะ แล้วต่อไปมีใจตั้งมั่นด้วยสติก็เกิดอะไรเกิดขึ้นในกายในใจรู้ไปเรื่อยจิตเป็นแค่คนดู ความเข้าใจคือตัวปัญญาก็จะเกิดขึ้น สติเป็นตัวรู้ทันนะปัญญาเป็นตัวเข้าใจ ก็เข้าใจไตรลักษณ์ทุกอย่างเกิดเองดับเอง นะ สั่งให้ปัญญาเกิดได้ไหม ไม่ได้ สั่งให้สติเกิดได้ไหมไม่ได้ สั่งให้สมาธิเกิดได้ไหมไม่ได้ นะไม่มีอะไรที่ทำได้เลย แต่ว่าฝึกทำเหตุของเขา เหตุที่สติเกิดบ่อย เพราะว่าจิตจำสภาวะแม่นจิตจำสภาวะได้แม่นเพราะเห็นสภาวะบ่อยๆหัดดูไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จำแม่น จำแม่นพอมันเกิดปุ๊บมันจำได้เลยเหมือนคนหนึ่งเราเห็นหน้าเรื่อยๆนะ พอมาปุ๊บเราจำได้แล้วว่าเป็นใครยังไง สมาธิสั่งให้เกิดไม่เกิดหรอก อะไรเป็นเหตุใกล้ให้สมาธิเกิดความสุขเป็นเหตุใกล้ให้สมาธิเกิด ถ้าใจเราเครียดนะ อย่างเงี้ย สงบสิวะอย่างเงี้ยไม่สงบอ่ะนะ ถ้าใจฟุ้งซ่านอยู่เออฟุ้งฟุ้งก็ฟุ้งสิวะเออดูมันไปเรื่อยๆดูซิแกจะฟุ้งสักเท่าไหร่นะ รีบสงบเลย นะ ถ้าความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิอะไรเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา สมาธิที่ถูกด้วยนะ สมาธิเคลิ้มเคลิ้มไม่เกิดปัญญาแล้วงี่เง่าหนักกว่าเขาอีก เพราะมันเป็นโมหะ มีสมาธิที่มีโมหะประกอบ โมหะกับปัญญานี่เป็นสิ่งที่สุดขั้วกันตรงข้ามกัน ไปฝึกดูเอา นะแล้วมันดีเอง เบอร์สิบเอ็ดพระพุทธเจ้าสอนถึงขนาดว่าไม่มีใครทำจิตให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้นะจิตบรรลุเอง ท่านสอนอย่างนี้นะ